สวัสดีครับวันนี้ Big Big Buster ครับกับการหาหอรอบมอเกษตร EP นี้ EP ที่ 4 แล้ว วันนี้เรามีภารกิจเหมือนเดิมครับกับการหาห้องที่สวยราคาถูกและใกล้มอเกษตร และเดี๋ยวนี้มาดูกันครับว่าห้องที่ผมพาไปนะจะเจ๋งแค่ไหน ดูเลย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่หอพักซอยพหลโยธิน 45 นะครับ หรือว่าเด็กเกษตรเนี่ยจะชอบเรียกกันว่าหอในนอกนั่นเอง ที่นี่เนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับนิสิตจำนวนมากนะครับ แต่ว่าสถานที่ข้างในมอเนี่ยมันค่อนข้างที่จำกัดเลยสร้างออกมาด้านนอกนั่นเองครับ หอพักมีทั้งหมด 6 ตึกครับ โดยจะเป็นหอชาย 1 และหอหญิง 5 วันนี้ผมก็จะพาไปดูหอชายนะครับ หออื่นผมก็อยากพาไปดูเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นหอผู้หญิง ผมไม่น่าจะขึ้นไปได้ แต่ต้องบอกว่าภายในหอเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับ ระหว่างหอชายกับหอหญิง แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างห้องหอชายกันดีกว่าครับ กับหอแสงจันทร์ หอพักแสงจันทร์นี้ก็สูงทั้งหมด 8 ชั้นนะครับ ก็ที่นี่มีทั้งบันไดแล้วก็ลิฟต์ด้วยครับ ที่อำนวยความสะดวกเราอยู่ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะอยู่หอพักนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรที่จะพลาดคลิปนี้ครับ เพราะว่าตอนที่เราจองห้องเนี่ยจะเห็นเพียงแค่รูปครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยครับว่าภายในห้องเป็นยังไงครับ ถึงแล้วครับกับห้องที่เราจะรีวิววันนี้กันครับ ก็คือห้องชั้น 2 นั่นเอง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องพักพหลโยธิน 45 นะครับ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็น built-in นะครับซึ่งเป็นวัสดุที่ทำจากไม้นะครับโทนสีที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม พื้นห้องก็จะปูด้วยแผ่นยางครับข้อดีก็คือมันดูแลรักษาง่าย แต่ว่าเวลาเลอะอะไรเนี่ยก็จะดูสกปรกมากกว่าปกติ ในมุมของแต่ละคนนะครับก็จะมีเตียงโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะครับที่เขาเตรียมไว้ให้ เตียงที่ให้มาก็เป็นขนาด 3.5 ฟุตครับ โดยที่เขามีฟูกมาให้ แต่พวกหมอนหมอนข้างผ้าห่มพวกนี้ต้องเตรียมมาเองนะครับ โต๊ะที่เขาให้มานะครับ ก็ขนาดพอดีกับการอ่านหนังสือเลย แต่ว่าคนที่จะอ่านหนังสือเนี่ยแนะนำให้เอาโคมไฟมาด้วยนะครับ เพราะว่าความสว่างอาจจะไม่เพียงพอต่อการอ่านหนังสือ เพราะว่าไฟที่เขาให้มาเนี่ยมีแค่ไฟกลางห้องครับ แต่ว่าถ้าเราจะอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่มีไฟตรงมุม แต่ว่าที่เขาให้มาไม่ได้มีเท่านี้นะครับ ยังมีในส่วนที่เป็นตู้เก็บของอีกครับ แต่ในส่วนของตู้เก็บของเนี่ย จะใช้ร่วมกันนะครับ 4 คน แต่บอกเลยว่าเนี่ยครับผมอยู่กันแค่ 2 คนเนี่ยก็เต็มแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าใครเร็วใครได้นะครับ อีกอันนึงที่ใช้ร่วมกันครับก็คงเป็นตู้เก็บรองเท้านี่แหละครับ แล้วบอกเลยว่าไม่เคยพอขนาดผมอยู่กัน2คนเนี่ยก็ล้นออกมาหลายคู่เลยครับ ก็อาจจะใส่กล่องรองเท้าไว้หรือว่าก็หาชั้นมาเพิ่มก็ได้ครับ ในส่วนของตู้รองเท้ากับตู้เก็บของนะครับ อาจจะใช้ร่วมกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ย อันนี้เขาจะมีแยกให้แต่ละคนเลยครับ เดี๋ยวดูข้างในครับว่าตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงครับ ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยค่อนข้าง ใหญ่นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับผู้ชายครับ แต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอันนี้เรียกว่ากว้างไหมเนาะข้างในก็คือมีไฟมาให้ครับ แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วย แล้วในส่วนของข้างนอกเนี่ยก็คือเขาก็ทำที่ล็อกไว้ให้ด้วยครับสำหรับคนที่อยากจะเก็บของใช้ส่วนตัว ก็สามารถเก็บในตู้นี้ได้ครับ และข้างบนก็คือยังมีตู้อันนี้มาให้เพิ่มอีกด้วย ก็เก็บของได้เยอะทีเดียวเลยครับ ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกทีวี พัดลม ตู้เย็นครับ พวกเนี้ยผมเอาไปจำเป็นค่าเทอมหมดแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ครับหลอกเล่นครับ ในส่วนนี้เขาไม่ได้เตรียมไว้ให้ครับ แต่ที่เตรียมไว้ให้เนี่ยจะมีเพียงแค่เครื่องทำความเย็นครับ โดยที่ช่องทำความเย็นเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 มุมห้องตกที่เตียงของแต่ละคนพอดีเลยครับ ถ้าถามว่าห้องใหญ่ขนาดเนี้ยแอร์จะเย็นไหม บอกเลยว่าหนาวมากครับ เพราะว่าที่เขาให้มาเนี่ยแอร์ตัวใหญ่ครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่าครับ จะเห็นว่าในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้มา 2 ห้องครับ โดยที่ห้องทางซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีสายฉีดตูดให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องทางขวามือครับ ห้องทางขวามือเนี่ยก็คือห้อง คาราโอเกะนั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ มันคือห้องอาบน้ำครับ โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือชอบมากเลยครับ ที่เขาแบ่งห้องให้อย่างนี้ครับ เพราะเวลาเราอยู่กับเมทเนี่ยบางทีเราต้องแย่งกันใช้เนี่ยมันก็จะเปลืองเวลาครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของบริเวณระเบียงครับ ต้องบอกว่าออกมาที่ข้างนอกเนี่ยระเบียงเนี่ยคือที่สุดเลยไว้แก คือมันกว้างมากๆครับ ตั้งแต่ไปดูหลาย ๆ หอมาที่นี่เนี่ยก็คือระเบียงกว้างที่สุดเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องซักผ้าตากผ้าเลยครับ เปิดร้านซักผ้าอย่างพื้นที่พอเลยครับ อันนี้คือส่วนภายในห้องครับ เดี๋ยวเราไปดู Facility ด้านนอกห้องกันบ้างดีกว่าครับ แต่ละชั้นก็จะมี Study Room มาให้นะครับ ซึ่ง Study Room เนี่ยแสงสว่างเนี่ยมากกว่าภายในห้องเยอะเลยครับ เราสามารถมานั่งอ่านข้างนอกตรงนี้ได้ครับ บริเวณใต้ตึกหอพักก็จะมีตู้กดน้ำ โดยมีการดูแลเปลี่ยนไส้กรองตลอดเวลา และเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญหลายขนาด โดยทั้งคู่นี้มีใต้ตึกทุกตึกเลยครับ หอในนอกห่างจากมหาลัยกิโลนิดๆ ทางหอพักมีบริการรถ EV คอยรับส่ง โดยบริการตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ3ทุ่ม รถก็จะจอดตามป้ายและไปสุดสายที่หอสมุดภายในมอ การเข้าออกหอมีเวลาเปิดปิดตี 5ถึง5ทุ่ม โดยมีรปภและกล้อง CCTV คอยดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลย ในส่วนของที่จอดรถครับ ใครสายซิ่งก็มีที่จอดรถให้สำหรับมอไซค์แล้วก็จักรยาน แต่ไม่มีสำหรับรถยนต์นะครับ คนที่เอามอไซค์มาก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงาน เพื่อที่จะทำเรื่องขอจอดรถมอไซค์ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อชมตัวอย่างห้องกันไปแล้วเนี่ย ผมว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้เรื่องของราคากันแล้วใช่ไหมครับ โดยที่ราคาต่อคนเนี่ยตกอยู่ที่ 2,300 บาทต่อเดือนครับ โดยที่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับ ซึ่งค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ 18 บาท และค่าน้ำเนี่ยอยู่ที่ 5 บาทครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่กำลังดีเลยครับ เมื่อเทียบกับบริเวณแถวนี้ เพราะว่าต้องบอกก่อนครับว่าแถวนี้เนี่ยบริเวณแถวนี้ถ้าอยากได้ห้องประมาณนี้เนี่ย ราคาน่าจะอยู่ที่ 3,000 อัพเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ walk in เข้าไปสอบถามได้เลยในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยที่มีการแพร่ระบาดของโควิด 2019 ก็ใช้การโทรสอบถาม หรือว่า inbox ไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหอพักพหลโยธิน 45 ในการถ่ายทำและสถานที่ดีๆ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และ EP หน้าจะให้ไปหาหอสวยๆ ราคาถูกใกล้มอเกษตรที่ไหน หรือว่ามีใครอยากให้ผมไปรีวิวหอที่อื่น ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ กับหอพักพหลโยธิน 45 ขอบคุณครับ